วันนี้พี่ลักษณ์จะพาทุกคนมาฝึกทำข้อสอบ SHL ค่ะ ซึ่งเป็นข้อสอบที่มีการทำในโครงการ MT หลายโครงการ เช่นอะไรบ้าง ช่วง High Season นี้ก็จะมี หนึ่ง คือ Thai Union สอง คือ ยู เอ็ม ซี สาม คือ Central Associate สี่ ยู โอ บี และ ห้า คือ ที เค Graduate Program ช่วง High Season มกราจนถึงเมษายนนี้ ห้า โครงการใหญ่นี้ใช้ข้อสอบ SHL กัน มาดูกันว่าถ้าเจอข้อสอบประเภทนี้จะทำยังไงบ้าง part ที่พี่ลักษณ์นำมาเป็น part Deductive ซึ่งถ้าเราทำอยู่ในข้อสอบของ ยู เอ็ม ที ยู เอ็ม ซี นะ part Deductive จะมีทั้งหมดก็คือกี่ข้อทุกคน มีทั้งหมดนะ ถ้าเป็น ยู เอ็ม ซี ยู เอ็ม ซี part นี้จะมีทั้งหมดก็คือ สิบสอง ข้อค่ะ ให้เวลาคือ สิบแปด นาที ตกข้อละ หนึ่งจุดห้า นาที มาดูกันเวลาทำ ทำยังไงบ้าง โดยนะคะ การทำข้อสอบประเภทนี้ คุณต้องเรียงลำดับไว้ก่อนคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็หก เพราะว่าอะไร มันมีอยู่หกคนอยู่ในนี้ โอเคไหม ตอนไปทำจริงจะมีรูปคนอยู่ฝั่งซ้ายทุกคน ซึ่งพอเรียงลำดับเสร็จแล้วปุ๊บหน้าที่ของเราคือมาอ่านทีละบรรทัดค่ะว่าเขากำลังให้ sequence ยังไงบ้าง บรรทัดที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า B แล้วก็ E ค่ะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่สามหรือที่ห้า แปลว่านี่คือที่สาม นี่คือที่ห้าค่ะ เขาไม่ได้อยู่นะ B กับ E ไม่ใช่ที่สามที่ห้า แปลว่าโอกาสที่เขาจะเป็นไปได้คือที่หนึ่งค่ะ ที่สอง ที่สี่ แล้วก็ที่หก นี่คือความน่าจะเป็นของบรรทัดแรกจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บรรทัดที่สองตัว I ไม่ได้บอกข้อมูลอะไรตะมันไว้ก่อนค่ะ บรรทัดที่สามตัว P เขาบอกว่า P กับ L เนี่ยอยู่ในสามลำดับข้างล่างค่ะ ซึ่งซึ่งสามลำดับข้างล่างเนี่ย P and L เนี่ยคือเป็นได้คือสี่ค่ะ ห้า แล้วก็หก ซึ่งเขาบอกอีกว่า L เนี่ยจะอยู่สูงกว่า P คือ L is higher than P แปลว่าอะไร L อยู่ข้างบน P อยู่ข้างล่าง ใส่เครื่องหมายปีกกาเพื่อป้องกันเราลืมนะคะว่า L จะต้องอยู่เหนือกว่า P โอเคไหม การใส่เครื่องหมายอันนี้สำคัญมากนะ ถ้าคุณไม่ใส่ไว้ คุณจะสับสนตอนคุณไปทำจริง คุณจะเผลอเอามันย้ายไปอยู่ที่ไหนก็ได้ อันนี้แอดแอนนะ เขาต้องอยู่นะคะ L ต้องอยู่เหนือ P เท่านั้น โอเคไหม ซึ่งอาจจะมีบางอย่างมาแทรกก็ได้นะ แล้วแต่คำสั่งต่อไป นี่คือความน่าจะเป็นคือเป็นที่สี่ที่ห้าและที่หกบรรทัดต่อไปค่ะ บรรทัดที่สี่เขาบอกว่า E แล้วก็ B เนี่ย E กับ B เนี่ยเขาบอกว่าอยู่ใต้หนึ่งคนแล้วก็เหนือหนึ่งคนเสมอ แปลว่าใต้หนึ่งคนเหนือหนึ่งคนเสมอ แปลว่า B and E เนี่ยไม่ใช่ที่หนึ่งเพราะถ้าเขาเป็นที่หนึ่งเขาจะไม่อยู่ใต้ใครถูกปะเขาเป็นไม่ใช่ที่หนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ที่หกโอกาสความน่าจะเป็นตอนนี้ B กับ E ถ้าไม่ใช่ที่สองก็เป็นที่สี่จบแล้วบรรทัดนี้ บรรทัดต่อมา L L เขาบอกว่า L เนี่ยเขาบอกว่าจะอยู่ใกล้ชิดกับ B มากกว่า E L อยู่ข้างล่าง แปลว่าถ้าเขาใกล้ชิดกับ B มากกว่า E แปลว่าตัวที่เป็นข้างล่างเนี่ยคือ B เพราะ L เขาใกล้ชิดกับ B มากกว่า E แสดงว่าอันดับที่สี่ค่ะก็คือ B อันดับที่สองก็คือ E หลังจากนั้นแน่นอนเราได้ลำดับของ L กับ P ทันที เพราะว่าเขาเหลือแค่สองลำดับนี้ เพราะความน่าจะเป็นคือสี่ ห้า หก ก็สี่ชิงไปแล้วไง เขาเลยเหลือแค่ห้า หก และ L ต้องอยู่เหนือ P จบแล้วค่ะ บรรทัดสุดท้ายการเฉลยอยู่บรรทัดนี้เขาบอกว่า S S เนี่ยจะอยู่เหนือกว่า L แต่ว่าอยู่ใต้ I ค่ะ S จะอยู่เหนือกว่า L L อยู่นี่ค่ะ S จะอยู่เหนือกว่า L เนี่ย S จะต้องอยู่ตรงนี้ เพราะเขาต้องอยู่ใต้ I I คือคนแรก I คือตัวแรกที่ไม่ได้พูดถึงเขาคือที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นจบ sequence ค่ะ ถ้าไปทำข้อสอบประเภทนี้ โจทย์ข้างล่างจะเขียนมาให้คุณเรียงจากมากไปน้อยน้อยไปมาก ซึ่งข้อสอบเนี้ยพอเรียงจริงจะได้ลำดับออกมาตามนี้ เพราะฉะนั้นที่หนึ่งก็คือ I ที่สองคือ E ที่สามคือ S ที่สี่คือ B ที่ห้าคือ L และที่หกคือ P เพราะฉะนั้นเรียงลำดับตามที่โจทย์ให้ได้แบบนี้ ตอนไปทำจริง คุณจะต้องทำภายใน หนึ่งจุดห้า นาที ถ้าคุณไม่เคยทำข้อสอบประเภทนี้มาก่อน คุณจะทำไม่ทัน เพราะฉะนั้นการฝึกเยอะๆจะช่วยให้เราได้เปรียบ เพราะฉะนั้นใครที่จะฝึกเพิ่มเติม สามารถฝึกได้เองจากแบบฝึก self-test ชุด หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อเป็นชุดใหม่ ซึ่งพี่ลักษณ์จะบอกว่ามันใช้ในการสอบเลื่อนขั้นสอบเลื่อนตำแหน่งของนะคะเหล่า manager ผู้บริหารและรวมไปถึงการสอบเข้าทำงานใหม่ของหลายองค์กรได้อีกด้วย มีข้อสอบอะไรบ้าง หนึ่ง คือ เอช แอล ค่ะ สอง คือ Pulsify สาม คือ p i s f i s Tech ค่ะ สุดท้ายคือ แอล เอส พี และอื่นๆนะ ประยุกต์ใช้กับข้อสอบขององค์กรอื่นๆได้ด้วย ซึ่งบางที่จะเป็นข้อสอบของตัวเอง เพราะฉะนั้นใครจะฝึกค่ะ ไปสั่งจากแบบฝึก self-test หนึ่งร้อย ได้เลย ซึ่งพี่แล้วจะบอก หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อนะ ซึ่งพี่แล้วจะบอกมีชุดเก่ากับชุดใหม่ ชุดเก่ามี หนึ่งร้อย ข้อ ชุดใหม่มี หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ ใครจะฝึกมากๆ ก็ซื้อไปทั้งชุดเก่าชุดใหม่ ใครจะเอาแค่ชุดล่าสุดก็ซื้อเป็นแบบ หนึ่งร้อยสามสิบ ข้อ เพราะฉะนั้นสั่งซื้อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลย โอเคไหมเพราะฉะนั้นปรึกษา เอ็ม ที อื่นได้ค่ะ ปรึกษาได้ฟรี ส่วนใครจะ all in ให้เรียนเป็นคลาสสอนสดเท่านั้น ใครจะเตรียมความพร้อมเข้า เอ็ม ที เซเว่น Day จะได้เรียนฝึกทำข้อสอบ สอง วัน และคุณจะได้ทำข้อสอบทั้งหมด ทั้ง เอช เอส แอล Pulsify กับ Fistech ซึ่งเป็น สาม เอ็ม สาม แบบนะ ที่ เอ็ม ที ทั่วไทยใช้กันเยอะที่สุด แอล ที ใช้ในงาน Operation เท่านั้น และข้อสอบไม่ค่อยได้ยาก เพราะฉะนั้นคุณต้องรู้ สาม อันนี้ คุณจะไปทำอย่างอื่นได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ all in ก็เรียนเป็นรอบสอนสดแทน โอเคไหมวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ช่องของพี่ลักษณ์ไว้ด้วย เพราะว่าจริงๆแล้วนะ เวลาน้องๆมาหาพี่ลักษณ์ส่วนใหญ่จะรู้จักพี่ลักษณ์เพราะ channel ของ ต๊อก ตอก เพราะฉะนั้นจะมาจากช่องไหนยินดีต้อนรับ แล้วก็อยากเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้าเป็นหนึ่งใน Management Trainee เพื่อเปลี่ยนแปลง แปด ชั่วโมงต่อวันแล้วรับรายได้ใหม่ไปกับ Management Trainee ปีนี้พี่ลักษณ์ปักหมุดว่าจะปั้นน้องๆเข้า เอ็ม ที ทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อย กว่าคน มากกว่า หนึ่งร้อย คนขึ้นไป ซึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ มีคนสำเร็จจากการที่กลับมาขอบคุณพี่ลักษณ์ทั้งหมด เจ็ดสิบเอ็ด ท่านด้วยกัน อาบาโวยินดีกับทุกคน ปี สองพันยี่สิบห้า ตั้ง mission ว่ามากกว่า หนึ่งร้อย คน เพราะฉะนั้นใครที่มีความฝันตรงกันลูกศิษย์พร้อมนะคะ ครูจะมาแปลว่าอะไรตอนที่ครูก็พร้อมแล้ว โอเคไหมเพราะฉะนั้นเหลือใครที่มีวิวชัดเจนคุณต้อง upskill เพราะการเข้า เอ็ม ที ไม่ยากคุณต้องรู้เทคนิค upskill ครั้งเดียวเอาไปใช้ได้ตลอด และถ้าคุณเข้า เอ็ม ที คุณได้ ห้าสิบ หกสิบ เค หนึ่งร้อย เค ตั้งแต่เดือนแรกแปลว่าอะไร มันคุ้มค่ากว่ามาก เพราะค่าคอร์สของเรายังไงก็ตามนะ มันไม่ได้ถึงเขาเรียกว่าไม่เกินเงินเดือนที่เราได้หนึ่งเดือนด้วยซ้ำให้ไม่ได้จะบอกว่า all in ครั้งเดียวเอาไปใช้ได้ตลอด วันนี้ขอบคุณทุกคนและสวัสดีค่ะ